กล้อง
เนาะ
จะว่าแบตเบิดส่วนเลย
โยมคุณหมอเพิ่นมาปฏิบัติธรรมนำก็จะเป็นเห็นดี
นะครับเป็นบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นนะครับ วันนี้นะครับ
เนาะ
พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยญาติธรรมทุกๆฝ่ายนะครับร่วมกันยกพระพุทธรูปนะครับ อัญเชิญพระพุทธรูปนาคปกนะครับ ที่พระอาจารย์พระครูสุตตะสุทธิธรรมนะครับ วัดป่า ประชาสามัคคีนะครับ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ จากอำเภอ โพนสวรรค์นะครับ จังหวัดนครพนมถวายมานะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมญาติธรรมก็อยากจะถ่ายภาพกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับรออยู่นะครับ ฟ้าฝนชลทาก็เป็นใจนะครับครึ้ม ไม่ร้อนนะครับ วันนี้พิเศษจริงๆนะครับ
เห็นบ่ นอให้ใกล้ๆก็ดี สาธุสาธุ เอามานี่
ไป
นิมนต์ฉันเพลเด้อโอ้ยถ่ายรูปวันนั้นในยามนี่เบิ่งในพุ่นยางเมื่อจะเป็นงามหลายอยู่ คุณเจษดาบุญนาค ร่วมบุญต้นฉัตรกับหลวงตา250 บาท
สาธุสาธุนี่นะครับพ่อสจ.ทองอินหนอแก้วนะครับ
สมประตูวัดบ้านกระบอกอีก
เด้อมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ
250 บาทรวมเป็น 500 นิพพานะปัจจโยโห
นี่นะครับพระช่างภาพของเรานะครับพระอาจารย์ชาตรีชนาสโพนะครับ
ตุ
นะ <laughs> ฝีมือเอกเลยนะครับเนี่ย กำลังเล็งอยู่นะครับ <laughs>
สาธุสาธุ
นะครับ ถ่ายรูปสวยนะครับ เด้อนะครับร่วมฉัตรพระทหารเพลนะครับ วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวพ่อใหญ่ป๊อกๆนะครับ มาเป็นเจ้าภาพให้นะครับ กับก่อนพระเดชพระคุณหลวงตาเราได้วันนี้ นะครับ แม่ขาวแม่ชีก็สดชื่นเลยนะครับ วันนี้นะครับ <laughs> เด้อ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนำพาคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีและญาติโยมทุกๆฝ่ายนะครับ เชิญพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ จาก ที่พระครูสุตตสุทธิธรรมนะครับ วัดป่าประชาสามัคคีอำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับ ถวายมา ให้วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นเวลา ปี2 ปีแล้วนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็ตั้งใจว่าจะเอาไปประดิษฐานไว้ตรงไหนนะครับ ก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกนะครับ จน มีแม่บัวสอนนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ขอโทษขออภัยนะคุณพ่อศักดานะครับ พลผุปผานะครับ ถวาย ที่ดินมานะครับ ก็เลยได้สร้างอนุสรณ์สถานถิ่นบุรพาจารย์ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จากนั้นก็เรื่องความเห็นนะครับ ว่าคงจะเหมาะที่สุดก็ตรงนี้นะครับ เด้อ หน้าวัดก็เป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะครับ ตรงหน้าอุโบสถการประเรียน นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปนาคปรกเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่นะครับญาติโยมญาติธรรม กำลังจะเดินไปรับประทานอาหารนะครับ ที่เดินอยู่ด้านหน้านี้เป็นคณะช่างนะครับ นี่ก็เป็นคณะช่างนะครับ เดินผ่านมานี่นะครับ